สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการลูกทุ่งจรุงใจ วันนี้มาทำความรู้จักกับแอ้มชลธิชา แชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุนที่ครองใจมหาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยความกตัญญูเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยนะครับ รายการลูกทุ่งจรุงใจวันนี้ประวัติน้องแอ้มชลธิชาเป็นใครมาจากไหนเธอเป็นสาวน้อยมาจากจังหวัดอำนาจเจริญ ที่มาแข่งขันในรายการ ดวลเพลงชิงทุนเพราะต้องการหาเงินมาซ่อมบ้านให้ยาย มาพร้อมกับดีกรีของแชมป์ตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ด สมัยไปแล้ว รับเงินทุนสะสมทั้งสิ้น เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเธอคือแอ้มชลธิชา เรามาทำความรู้จักกันนะครับ น้องแอ้มชลธิชาทุกวันนี้นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นม ห้า โรงเรียนชานุมานวิทยาคมจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้ก็อาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านโคกสารตำบลโคกสารอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ หากพูดถึงน้องแอมแล้วคนแถวบ้านจะรู้จักเพราะว่าชอบร้องเพลงมาก เริ่มการประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุเก้าขวบงานเล็กๆที่จัดขึ้นในอำเภอและเป็นผู้เข้าประกวดที่อายุน้อยที่สุดในเวทีนั้น แม้เธอจะไม่ได้รับรางวัลอะไรเลยแต่ก็มีความมั่นใจและก็กล้าแสดงออกมากขึ้นทุกเวทีจึงเดินสายประกวดอีกหลายหลายเวทีโดยที่มีคุณยายเป็นคนช่วยสอนเรื่องของการร้องเพลงให้เธอมาโดยตลอด ด้วยความที่เป็นคนชอบร้องชอบรำได้อัดคลิปร้องเพลงฝากเพลงถึงยายของพี่ต่ายอรไทยเพื่อมอบให้กับยายลงใน ติ๊กต็อก และได้กลายเป็นไวรัสที่มียอดผู้ชมมากกว่า สอง ล้านวิวจนไปเข้าตานักแต่งเพลงชื่อดังอาจารย์จินนี่ภูไทย จึงมีเพลงแรกในชีวิตชื่อน้องมาลากับค่ายเพลงภูไทยเรคคอร์ด มาถึงช่วงจังหวะแอ้มชลธิชากับรายการดวลเพลงชิงทุน แอมได้สมัครเข้าแข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนโดยเธอใช้เวลารอนานกว่าหนึ่งปีกว่าที่รายการจะเรียกเข้ามาแข่ง การมาครั้งแรกของเธอต้องมาแข่งกับสุดยอดนนท์หนองบัวลำพูซึ่งเป็นแชมป์ สี่สิบห้า สมัยและเธอก็สามารถโค่นแชมป์ได้สำเร็จ ทำให้เธอเป็นที่รู้จักของมิตรรักนักเพลงที่ชอบเพลงลูกทุ่งมากขึ้น แอ้มชลธิชา มีซิงเกิลที่ปล่อยออกมากับค่ายเพลงซองเดอร์ในเพลงคำสัญญาที่ชานุมานซึ่งเป็นผลงานปลายปากกาของครูสลาคุณวุฒิบ่งบอกถึงน้ำเสียงอันทรงพลัง ถ่ายทอดผ่านบทเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ซึ่งเป็นเรื่องราวชีวิตของเธอ และท้องถิ่นอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ทำให้ทุกคนรู้จักชานุมานในนามของแอ้มชลธิชา และวันนี้เธอเดินเข้าสู่ประตูของแกรมมี่โกลด์อย่างสง่างาม ไม่นาน ซองเดอร์คำสัญญาที่ชานุมานก็ถูกปล่อยออกมาด้วยเนื้อร้องและมิวสิกวิดีโอที่มีครูสลาคุณวุฒิเป็นผู้แต่งให้ ซึ่งตอนนี้ก็ติดอันดับหนึ่งมาแรงจาก YouTube ไปแล้ว ในขณะนั้นนะครับ ด้วยเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ทำให้วงการเพลงต้องกลับมามองเธอ สาวน้อยเสียงดีหน้าหวาน แอ้มชลธิชา จากเวทีการประกวดดวลเพลงชิงทุน ผู้ครองแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัย พ่วงตำแหน่งผู้ทำเรตติ้งสูงสุดในรายการที่เคยออกอากาศมา ด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ ครูสลาคุณวุฒิเห็นแวว เลยทำเพลงให้พร้อมปล่อยออกมาเพลงแรก คำสัญญาที่ชานุมาน ซึ่งอำเภอชานุมานนั้นเป็นบ้านเกิดของเธอนั่นเอง เรียกได้ว่าปล่อยมาเพลงแรกก็ประสบผลสำเร็จไปแล้วไอ้หนูเอ้ย จนมาถึงข่าวใหญ่ที่ใครก็ต้องเงี่ยงหูฟัง ครูสลาอาสาพลิกชีวิตแอ้มชลธิชา พาเซ็นสัญญาที่บริษัทใหญ่แกรมมี่โกลด์ แอ้มชลธิชา ศิลปินอายุน้อยจากอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ แชมป์ดวลเพลงชิงทุน ยี่สิบเอ็ด สมัย เจ้าของซิงเกิลคำสัญญาที่ชานุมาน ซึ่งตอนนี้มียอดวิวทะลุ เจ็ด ล้านวิว กำลังไปได้สวยบนเส้นทางของศิลปิน ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูสลาคุณวุฒิได้นำพามาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ ครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง บอกกับทีมข่าวสนุก ดอทคอม ว่าเหตุผลที่ตัดสินใจนำสาวเสียงดีวัย สิบเจ็ด ปี ลูกหลานชาวอำนาจเจริญบ้านเดียวกัน จากค่ายเพลงซองเดอร์ของแพรวาคุณวุฒิซึ่งเป็นลูกสาว มาเป็นศิลปินค่ายเพลงชั้นนำของเมืองไทย เพราะมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่อีกคนหนึ่ง มีบุคลิกที่น่ารักเป็นธรรมชาติ มีความสดใส ที่สำคัญมีพรสวรรค์สามารถพลิกชีวิตให้กับครอบครัวได้ ครูสลายังได้บอกอีกว่า ถ้ามองกันสายทางลูกทุ่งแล้ว พรสวรรค์เป็นสิ่งเดียวที่เป็นทรัพย์สินหรือเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับลูกชาวบ้าน จะเอามาใช้พลิกชีวิตตัวเองได้ ถ้าหากเขาใช้ถูกวิธี รวมถึงมีคนพาไปสู่ทิศทางที่มันควรจะเป็น ผมขออาสาเป็นคนคนนี้ พาพรสวรรค์ลูกหลาน ไปส่งต่อในจุดที่ดีที่สุด ครูสลาคุณวุฒิยังได้บอกอีกว่า มีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้ เขาไม่ได้อยู่ที่มุมมองของเด็กที่สวยที่สุด ไม่ใช่เด็กที่เซ็กซี่ ไม่ใช่เด็กที่มีจุดขายด้านบุคลิก แต่มีแก้วเสียงบางอย่างที่ร้องออกมาแล้วทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับได้ฟังเพลงของแม่อังคนางคูณชัย แม่ชวีวันดำเนิน สิริพรอำไพพงศ์หรือแม้กระทั่งต่ายอรไทย ครูมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีแก้วเสียงแบบนี้ แล้วร้องเพลงบ้านๆให้คนรู้สึกชอบในยุคสมัยนี้ มันเป็นพรสวรรค์พิเศษที่สวรรค์ให้เข้ามา ก็อาสาว่าถ้าลูกไม่ติดขัดอะไร ก็จะพามาส่งที่สถานีส่งดาวที่แกรมมี่นี้ ที่นี่ครูเชื่อมั่นว่าเป็นสถานีส่งดาวน่าจะได้มาตรฐานที่สุดที่หนึ่งของประเทศไทย ครูจึงพาเข้ามาที่นี่ ครูยังมีความเชื่อว่า แอ้มมีความใช่อยู่ในจุดที่น่าพอใจมากคนหนึ่ง ทั้งในความรู้สึกเมื่อแรกพบ และหลังจากได้ฟังกระแสเสียงคนอื่น มีความรู้สึกว่าแก้วเสียงแบบนี้เป็นแก้วเสียงที่สวรรค์ให้มาจริงๆ คนร้องเพลงเก่งมันพัฒนาได้ และก็มีเยอะ แต่คนที่มีเสียงถูกใจ บางคนเราก็ไปสั่งไม่ได้ อันนี้ต้องยอมรับความจริง คนร้องเพลงเก่งเราก็เดาได้ว่าคนชอบเสียงเขาเยอะมาก นี่คือสิ่งที่พิเศษ บุคลิกของเพลงยุคใหม่มันไปไกลแล้ว ไปแบบเกาหลีฝรั่ง แต่อยู่ๆเสียงแบบนี้ได้รับการยอมรับ ก็หวังว่าแอ้มจะมาทำหน้าที่แทนพี่นางสิริพรยุคใหม่ ที่ร้องเพลงแบบบ้านๆ แต่ถูกชอบโดยคนฟังได้ ถ้าเป็นอย่างที่หวัง น้องก็มีที่ยืนที่อยู่ในพื้นที่ของศิลปิน ด้านน้องแอ้มชลธิชา เผยความรู้สึกหลังได้เซ็นสัญญากับค่ายแกรมมี่โกลด์ โดยมีคุณแม่อยู่เคียงข้าง บอกว่ารู้สึกดีใจมาก ที่ได้เป็นศิลปินค่ายเดียวกันกับพี่ต่ายอรไทย นักร้องขวัญใจมหาชน ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตน อยากเป็นนักร้อง การได้มาอยู่ค่ายแกรมมี่โกลด์น้องแอ้มรู้สึกดีใจ และเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดี หนูอยู่กับคุณยายที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ บ้านที่เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ปลวกกินผุพังหมดแล้ว เวลาลมพัดหรือเดินขึ้นลงมันโยกเยกรู้สึกได้เลย ห้องน้ำก็ไม่ได้อยู่ในตัวบ้าน เวลาคุณยายจะเข้าห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะลำบาก หนูมีความคิดว่าถ้าเรียนจบมีงานทำจะสร้างบ้านใหม่ที่มีห้องน้ำอยู่ในตัวบ้าน ยายก็จะได้ใช้อย่างสะดวก ตอนนี้ฝันกำลังจะเป็นจริงแล้ว เมื่อเป็นนักร้องในค่ายเพลงชั้นนำ จะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงาน และเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ นำไปใช้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่มาข้อมูลสนุก ดอท คอม ไว้เจอกันใหม่กับรายการลูกทุ่งจรุงใจ อย่าลืมกดติดตาม โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ